สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ลุงจะไม่พูดนะว่าเซเว่นสาขาไหนและเซเว่นที่ไหนแต่ทุกคนต้องรู้เพราะฉะนั้นคือสหรัฐอย่างเงี้ยคือแบบว่าเดี๋ยวนี้วิธี
นมถั่วเหลืองนี่ห้าสิบไปลองไปเช็ค
วิธีการนะมันเยอะ เนี่ย นมถั่วเหลืองเนี่ยลงราคาไว้ห้าสิบ แต่พอลุงไปคิดเงินมันเป็นห้าสิบหกลุงถามว่ามันเป็นไปได้ได้ยังไง อ่าลุงขอคุยนิดนึง
ซื้อของทุกครั้งเจอทุก
คือลุงเจอหลายครั้งแล้วเมื่อวานนี้ลุงก็เจอวันนี้ลุงเจออีก ของราคาเนี่ย
บุไรตามบท
กรณีอย่างเงี้ยหนูมาดูตามลุงได้ไหม เนี่ยอย่างครับเนี่ยลงไว้ในราคาห้าสิบบาท แต่ทำไมเวลาลุงมาคิดเงินมันเป็นห้าสิบหกบาทผมถามว่าแต่ลุงไม่โทษหนูนะแต่ถ้าเกิดหนูตอบได้ให้ตอบ ถ้าตอบไม่ได้ลุงขอคุยกับผู้จัดการ นี่ พอลุงซื้อลุงจะจดไปตลอดแล้วหนูมาดูนี่ เส้นอะไร ยาฆ่ายุงเนี่ย เส้นไดเนี่ยลงราคาไว้หกสิบหกไปหกสิบเก้า แต่เวลาลุงไปคิดเงินเป็นเก้าสิบเก้า เซเว่นเคลียร์ให้เคลียร์ด้วยเคลียร์ของให้ตรงราคาด้วย แล้วแล้วติดป้ายราคาไว้ก็ตั้งของให้ตรงช่องด้วย ลุงก็เห็นว่ามันถูกลุงก็หยิบเอาหยิบเอาหยิบเอา อันนี้เราไม่ประจานกันเราไม่ฆ่ากัน
อันนี้ นั่นเอาตรงนั้น
เคลียร์ให้ถูกต้องเพราะว่าบางคนไม่รู้เรื่องหรอก
ใช่อันนี้ต้อง
อืม เซเว่นแก้ไขนะครับ
นมนมนมถั่วเหลือง
ลุงจะไม่พูดนะว่าเซเว่นสาขาไหนและเซเว่นที่ไหนแต่ทุกคนต้องรู้เพราะฉะนั้นคือสหรัฐอย่างเงี้ยคือแบบว่าเดี๋ยวนี้วิธี
นมถั่วเหลืองนี่ห้าสิบไปลองไปเช็ค
วิธีการนะมันเยอะ เนี่ย นมถั่วเหลืองเนี่ยลงราคาไว้ห้าสิบ แต่พอลุงไปคิดเงินมันเป็นห้าสิบหกลุงถามว่ามันเป็นไปได้ได้ยังไง แล้วลุงเจอหลายครั้งแล้วนะ เมื่อวานนี้ลุงเจอเนี่ยที่ลุงไม่พูดอ่ะเพราะลุงต้องรีบทำงาน ของลงราคาห้าสิบพอมาคิดเงินห้าสิบหกทุกอย่างผิดราคาหมดเลย ติดราคา ให้ตรงกับตอนมาเช็คบิลด้วย เซเว่นแก้ไขด้วย
ได้ครับเดี๋ยวให้น้องแก้ไข
โอเคแก้ไขนะโอเคครับเพราะฉะนั้นคือตัวเนี้ยหนูมีคำตอบให้ลุงไว้ว่าทำไมของมันถึงไม่ตรงราคาแล้วให้ไปเปลี่ยนป้ายใหม่ด้วย
ได้
เพราะอย่างนั้นพวกน้องเด็กมึงเนี่ยซื้อของเขาไม่รู้หรอกเขาเห็นว่าถูกก็หยิบเอาหยิบเอา
นี่ตอนนี้ก็ตรงนะคะน้ำมันยี่สิบบาทเป็นไร
อ่าทั้งทุกหลายอย่างเลยผ้าอนงผ้าอนามัยอ่ะ โอเคหนูแก้ไขนะลูกหนูผู้จัดการครับ หนูเป็นผู้หนูเป็นผู้จัดการใช่ไหมครับ
ไม่ครับผม
เงินน่ะสองร้อยห้าสิบกว่าเจ็ดไปสามร้อยจะ
หนูไม่ใช่ผู้จัดการใช่ไหม
จะเพิ่มไปอีก
โอเคหนูเป็นพนักงานลุงลุงลุงไม่ว่าหรอกแต่จริงๆแล้วหนูแก้ไขก็ ลุงขอฝากบอกผู้จัดการด้วยผู้จัดการสาขาเนี่ย หลายครั้งแล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปลุงก็ซื้อได้เจออีก ลุงไม่ยอมนะโอเคครับงั้นจบแค่นี้